เหียนนะ
อยู่นี่ล่ะปู่จ้ะ
อยู่หลังปู่
มาหรือว่าเหียน
จ้ะปู่
น้องกันยาว
เจ้าค่ะ
น้องไอ กูเรียกกันน้องว่าน้องหญิง
<laughs>
น้องแตงโม กูนะ
น้องโม
น้องเยี่ยม
<laughs>
เขาเอิ้นน้องเหมือน
ครับปู่
มาเยี่ยมเนาะ
ครับปู่
พ่อแม่น่ะสอนจะได้หรือสอนลูกน่ะ บ่ได้บอกว่ามึงไปโป้งเด้อ ให้บอกลูกจังสันแสดงว่าพ่อแม่พ่อตายแล้ว
<laughs>
ตายพ่อตายก็เอาไปฝัง ทุ่มสอนลูกจังสันมันบ่
จ้ะ
ยั่งบ่ยั่งกับว่าต้องเลี้ยงหรอกเหยียบแค่ขี้ตมมันน่ะ แม่นบ่
ครับ
พ่อแม่ชื่อดีสอนลูกน่ะ ลูกนะ ขับรถค่อยๆแล้วลูกเด้อ ก็คือแปดหน้าแปดหลังแล้วลูกเด้อแปดหน้าแปดหลังแล้วลูกเด้อ เขาคือจำดากเด้อลูกบอกลูกนะนะ ค่อยไปค่อยมาเด้อลูกเด้อ เป็นคนดีของพ่อแม่เด้อลูกเด้อคุณน่ะพ่อแม่ลูกหัวคุณเด้อ
ครับปู่
วันพ่อวันแม่มากราบตึงพ่อตึงแม่น่ะนะ ค่าร่างกรรมเก้ากับของหูจักบ่ หูจักบ่พ่อแม่น่ะมือถือพ่อแม่ไปกราบเอา หูจักว่าวันสำคัญวันพ่อวันแม่บ่มันมาขอมึงเงินได้ไหม วันแม่ได้มึงเขาต้องเอาร้ายคุณน่ะ
<laughs>
ครูบอกว่าคู่นั่นน่ะมันเป็นกลางข้าง
อืม
อันนี้คือการเชื่อ มันเป็นการเรื่อง
ครับปู่
เชื่อส่วนตัวเรื่อง
ครับ
เนาะ ให้ลูกร้านได้มือสติปัญญาเกิดขึ้นมาบ่เรื่องบ่คิดหน่อยก็คิดหลายรู้ดอกเรื่องบ่คิดหลายก็คิดสักนิดสักนิดสักนิดก็ยังดีเรื่อง
ครับ ครับปู่ ครับปู่
ได้มาเปิดฟังปู่ตาวันนี้อารมณ์ดีสักนิดสักนิดว่ามันบอกได้เลยเรื่อง
ครับปู่
พอไม่ดีหลายอย่างได้เรื่องโอ้ย
แม่นครับปู่
พอไม่ดีหลายอย่างได้เรื่อง
<laughs> ครับ
ไม่ใช่ปู่ตาธรรมดานะ
ครับ
บอกได้ก็แม่นนะ
ครับวาจาก็ศักดิ์สิทธิ์ครับปู่
ใช่ข้างวัดก็เป็นนะลืมนะ
ครับปู่
ข้างวัดก็ได้นะลืมนะ
ครับ
ด้วยบุญบารมีแห่งองค์ปู่คือพระขาวเลขที่998เลขที่998พร้อมเอาปู่ตาเลขที่997เลขที่997จำไว้นะลืมนะ
ครับปู่
อย่าลืมอย่าหลงเด็ดขาดปู่ตากับปู่คือพระขาว จำไว้ในมกในใจลูกร้านคือปู่ทุกคน คือเราต้องเรียกไปเหนือร่องใต้ต้องพกปูตากับปูที่พระขาวไปรักษา ว่าจะพกยาหมอ ที่ไหนได้กูพกปู่ตาวะค่ะ ก็อยู่ในใจลูกหลานไงลูก
เจ้าค่ะปู่สาธุ
เนาะ อยู่ในใจเสมอ เรื่อยมา อยู่ในใจเสมอ เอาบอกเชื่อ ว่ารับบอก อยู่ในใจเสมอ ตลอดไปว่าจะบอกเชื่อว่าไม่ต้องหาย มันร้องหนักมันก็เข้าร้องแล้วบอกเชื่อ
เมื่อคืนนี่แหละปู่
ทั้งหายทั้งเบื่อมาร้องขึ้นมันกินแต่ไม่ใช่อารมณ์ขนาดนั้น
นางไห้
มันเป็นชาแนลใหญ่ พ่อกันงั้นไม่เข้าใจ มันร้องหนักร้องช้าอยู่พ่อข้างเบิ่งแม่คู่แล้วก็คือร้องหน้าตาดีอยู่ ข้างเบิ่งบอกเชื่อ เก็บครั้งนี้ อีกนะ มาเก็บป่านนั้นบ่ ร้องขึ้น มันพูดคือเกินเท่าคือไห้
ครับปู่
เรื่องคือจะเชื่อว่าเรื่อง
บ่ครับ
ไปเบิ่งเรื่องว่าเชื่อว่าเชื่อแต่มันเป็นเรื่องมันคือถูกขึ้นหนักเก็บ มันคือทรมานพวกเรื่องพวกคนน่ะนะ ร้องเพื่อเขาร้องไห้ม้วนเขาก็ร้องไห้เท่าขนาดนั้น แม่ว่าอีนั่นกันเงา
เจ้าค่ะ
โอ้เบิ่งหงาเรื่องเบิ่งบ่จืดเลย
อืม
เป็นแค่อย่างนี้เนาะลูกหลานก็ได้เนาะ ค่อยตามอารมณ์พอฟังตามเพลงนั่นแหละว่าท่านว่า พวกก็กินใจพวกกินคักกินแน่เรื่อง
ครับปู่
กินจนว่าเป็นขวด กินบ่ไหวหนาไหวตาพอเรื่อง
ครับปู่
เขี่ยวมาเรื่อง มันบ่ชวนพอเรื่อง มันคือเกลือตัวเขา หาว่าใช้อารมณ์หาว่าหาปูตา น้ำกินบ่อื่นจ้าค่ะ มันไปยืดกินเจ้ามัน เรื่อง
ครับ
มันไปร้องเพลงพูดเยอะเก็บข้างนึงนะ มันก็ต้องเก็บกันเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
มันเก็บอาการมันสิห่างมาเรื่องมันกินหลายกัน มันก็ได้เก็บอีกนะ พอสมน้ำหนามันว่าค่ะ รักกินดีนะ สมน้ำหนาเพราะว่าก็คือ กินแล้วลื่นเอาลื่นเอาเรื่อง
ครับปู่
มาตรการของเช้าเฉย โอ้ทรมานจิตเหลือเกินเนาะโยมเนาะ
ครับ
ไปแข่งเอารับขันก่อน โอ้ยพอเคิบอีกนานเนาะ เก็บครั้งนี้อีกนานโอ้ตายเนาะ มึงยังไม่ผ่านไปโอ้ยลืมร้องเพลงเฉย โอ้บ่ทันใช้ครูก็ลืมแล้วป้า
ครับปู่
กูชื่อของเขาคือดัง นะ อ้าว FC ผ่านมาทางช่องยืมแล้วรวยนะลูกเนาะนางจินตนา ว่องวัฒนะใช่ไหม
ครับปู่
รวมบุญมานางฉลองบกน้อยนางสุภารัตน์ พร้อมกับธัญญากรคำอึ้มรวมถวายรวมค่ะ ขอให้ลูกๆทั้งหลายมือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอาจจะลืมจะเริ่ม อ้าวอันนี้ของใคร
FC
อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องยืมเหมือนกันนางพัชรวดี109 บาท
สาธุสาธุ
พบกับนางละอ่องผิวขาวโอ้ผิวดำก็เลยยืม ผิวขาว
หิวคำปู่
ขาวกับว่ามันดำกับว่ามันผิวขำไป โอ้อีโพอ่านผิดอ่านถูกเนาะถ้าพ่อบอกเรียกคลิปเก่ามันออกเก่าเก่าแล้วไหมว่าค่ะ500 บาทแล้วเนาะนางปิยพรพิมพ์วาปืน100 บาทนางดาวรุ่งโกธาจันทร์500 บาท สมบูรณ์กันธุระ100 บาทนางบุญนำสุขเลิศ50 บาท อ้าวขอให้มือถูกมือรับมือถูกมือไม้ทุกผู้ทุกคนรับด้วยนะลูกนะอ้าวเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู่
อันนี้ของใคร นางออนิชาคำนกคุ้มนะลูกเนาะขอกราบคารวะราวะองค์ปู่ ขอกราบคารวะองค์ปู่เจ้าค่ะ500 บาท นางออนิชาคำนกคุ้มใจก็อยากมาอีกพ่อเตจะขาดปัจจุปัจจัยอีกเยอะว่ากันถ้ามาลูกอยากทำต้นมะขามใหญ่ๆว่าทางว่าอยู่
ครับปู่
ถ้าอยากทำต้นมะขามใหญ่ๆนะลูกนะเอาอย่างนี้นางออนิชาขั้นอยากมากขึ้นเดือนมันว่าลูกวันที่หนึ่งเนาะ ได้มานะถ้าอยากจะมาเนาะค่ารถค่ารากับพ่อเพ่งค่าเครื่องกับพ่อเพ่งลูก เขาให้คือแค่แป๊บเดียวก็หอดเลยขั้นอยากมาก ค่าเครื่องบินแค่70ได้ลูกเด้อเอาอีนั่งออกเลยช่าเอาขั้นอยากมากกับมากเนาะลูกเนาะ70เท่านั้นแหละ ว่ามากมาก อันนี้ผ่านมาทางของอีนังแตงหมูผาเรือ FC จากประเทศ USA บ่คือหลายประเทศไปว่ามือจะปุ่นคือเครื่อง USA มือหลายประเทศเนาะ นางปราณีเนาะจักมันอีนังใบก็คืออ่านออกบ่ออกแล้วลูกเด้อ มันจะดูนะเบิ่งงาน มีสระอือมีปอปลามีสระอือมีไม้ถูอ่านว่าอะไรลูก
อยากปู่เพิ่นเขียนมายามใดเพิ่นก็เขียนแบบนี้ปู่
บอก กรุณาสะกดให้พ่อหน่อย อ่านว่ายังไงลูก สระอือปอปลาสระอือไม้ถู ว่าอย่างหือ
เป้
จักสิเป้จักสิปีจักสิปู
จะเป้จี้จ้อน แล้วไอ้พอหาเรื่องจะมาว่าเนาะ นางปานีเป้กี่จ้อนฮะ
ก็บ่รู้เพิ่นเขียนมา
โอ้
เปิ้ล
ยจะไปอย่างเขาอาจารย์ โนโชชายานันวรนามอนัญญาพรหมาบังอ่อนมาสอนลูกเนาะอาหารมือขบมือหลับมือขบมือมันอายุวันนะถูกขับพระหึงหึงและรวยๆนะลูกนะอ้าวอาคือก็บ่เป็นหยังหรอก ได้คือเก้าแหละได้บุญนะ นางก้านเพชรถือไหวพบกับตาทองมือถือไหวคารวะโอปู่290อ้าวขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครูเนี่ย ให้ห้างมืออยู่ได้เป็นคู่ทางคู่โถ ผมกันเนาะปั่นจิ้งช่องใบบักขาม พ่อกระไดเนาะว่ากัน นั่งหัวขวัญเงินก็แขวเหี่ยงด้วย เนาะอีนางก้านเพชรเนาะขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานะ ให้หึงๆแล้วก็รวยๆสุขภาพแข็งแรงขอให้อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าจนกว่าอายุจะ90 90นะ มาจนกว่าอายุจะหอด90
ปัทมาเจ้าค่ะ
อันนี้นางปัทมาวาไรตี้ขอถวายองค์ปู่ตา ถวาย200กับเพื่อนโอ้มือเพื่อนนั่งบ่ ป้าพอเราว่ามือตะมูบอกได้ใช้มือเพื่อนนะเนาะ กับเพื่อนร่วมบุญอีก200มันหดจะใช่บ่
บ่ค่ะลูกใช้จานผิด
โอ้มันเหี่ยหรือมันใส่จานผิดเฉพาะอีพ่อทวงเนาะ
ใช้จานผิด
ลูกใส่จานผิดว่าท่านยิ้ม
ครับปู่
อันนี้ของนางปัทมาอันนี้ของเพื่อนนะยิ้ม
ครับ
เพื่อนอ้าวเพื่อนนายกบหรือว่าเขียบบอกเอ๋เนาะกับอีนางปัทมาว่าไงว่าไงปลาทูหมดยังวันนี้วันพระเอาปลาทูไปถวายวัดเลย ไม่หมดก็ช่างถวายอย่างเดียวนะลูกนะอยากจะได้บุญไม่ใช่หรือบุญอ่ะ วันนี้ลูกถวายปลานะปลาตายไม่ใช่ปลาฉดฉดเป็นเรื่องปลาทูตายหมดเลย
ครับปู่
ถวายปลาทูก็ได้บุญแล้วลูกเด้อ แต่ว่าก็คือตาบูมาด้วยเด้อ เอาตามันมาด้วยนะ นางปัทมากับนายกบเนาะลูกเนาะพร้อมกับเพื่อน ขอให้มือขบมือหลับมือขบมือมันอายุวันนะถูกขับพระหึงแล้วก็รวย ถ้าถวายวันนี้นะวันนี้เป็นวันที่ชาวเกิดวันพระขึ้นไปค่ำใช่ไหม
ครับปู่
ถ้าจะถวายปลาทูนะไม่ชีก็กินปลาทูตาย พระก็กินปลาทูตาย ไม่ใช่กินน้ำตายเนาะ อีนางก้านยาวก็กินปลาทูตาย นั่งขายเหียนเหียน
จ้าปู่
จะกินเพราะปลาทูตาย
กินอยู่จ้า
กินแล้วตายเลยปลาทูตายเลย
บ่เอาบ่ทูตาย
กินปลาทูตายเลย
บ่รู้
เอาอย่างนี้นะปัทมาเอามาถวายเลย90 90นะลูกนะอยากได้โชคอยากได้ลาภอยากได้โชคอยากได้ไม้อยากขึ้นบุญกึ่งชิ้นท่าน90นะลูกนะปลาทู90โอเคไหม เจริญเจริญ
นั่นค่ะ
ผู้ไทย
ตาค่ะปู่
อีนางตาตาหรือว่าอีนางตาตา เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเกี่ยวหญ้าให้ควายหรือยัง นั่นแหละเอาควายเอางัวมามันยาก ผมจักว่าเรื่องของมือขี้วิทย์นั่นนะ มันยากกว่าขายบักม่วงหูนะ บักม่วงมาแล้วเด้อค่ะบักม่วงกะตาบักม่วงกะตามาแล้วเด้อค่ะกินแล้วแซ่บกินแล้วหวานกินแล้วปูตาว่าจะถูกเลือกถึงมาคือเด้อค่ะเด้อโลละ19 19 19มือหนึ่งโลถ่ายคือ19เพราะว่าถือไปเขาวัดจำศีลมาทางเรื่องนักตาตาวานเนาะ ใครอยาก จะไปคือบุญถือไปคือเด้อโลละ19 หมื่น19นะวันนี้นะยิ้มนะ
ครับปู่
19แต่ก็ยังมี17จะลดให้ว่าสั่นว่า อีนั่งตะกร้าว่าจากลดราคาอยู่กับพอมาถือคำกองว่าสั่น ขั้น19ก็ได้กับ17นะลูกนะให้มือโชคมือราบมือโชคมือหวานลูกเฮงเฮงรวยเอาขายให้หมดเร็ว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 บอกม่วงถือเน่า
ฝากร่วมบุญมาก
อันนี้นางเป้ ฝากร่วมบุญนะพ่อตัวไกลแต่ใจยังห่วงว่าสั่น ใจหาอีพออยู่ได้ว่าสั่นแต่ว่าบ่ได้มาว่าสั่นฝากปัจจุปัจจัยมาน้ำหนักน้อยว่าสั่นผู้ขาดกระบึงคู่มือนะอีพอว่าสั่นว่าเนาะอ้าวขอให้อื้อนั่งหลับมือขบมือหลับมือขบมือหมานได้ลูกเด้อขอขึ้นเพื่อหายพับพายออกไปให้มือจะถึงดื้อๆเข้ามาในครอบครัวเนาะอ้าวเจริญเจริญลูก
การงามค่ะ
อันนี้คือนางก้านงาม วันนี้ว่าไง จะไปพุทโธไหม
ไปเจ้าค่ะปู่
จะไปพุทโธ พ่อ พุทโธแล้วจะได้อะไร จะถามตัวกลุ่ม
สาธุปู่
จักพ่อ อีนางก้านยาวขอคารวะองค์ปู่ท่านวันนี้ลูกก็จะพาอีแม่ไปเหมือนเดิมอีเสด็จแม่ ว่าจะว่าไปทั่วที่เนาะอีนางกันเนี่ยอีเสด็จแม่เพคะโอ้น้ำลายเหงื่อ มาขับมาเหนื่อยนะอีนางกันนะ นางกันนะจะขับรถตามคือ ตามเสด็จเพคะ
อืม
ว่าคือเดิม
ครับปู่
เพคะปุณปาก
<laughs>
ต่อไปพ่อจะให้ใช้ชุดขับรถหรอก
เจ้าค่ะ
ต้องไปเขาคือบอกว่าผีเสื้อสมุทร ต้องไปซื้อของ ซื้อของละเพื่อค่ะมันคือว่าจะคืออะไรบอก
ครับปู่
งานก็เขา ใช่ปกติแล้วเด้อ
ค่ะ
แล้วนี่เขาก็มองเขาปกติ
แล้วก็
เขาก็มองเราแป่งๆอะไร เนาะ
มองเข้าใช่
อาคืองานก็อยากขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาพพระหึงแล้วก็รวยอยากรวยวะ
สาธุ เจ้าค่ะ
อึงนางก้านยาวถ้าอยากได้ก็ไปเอา หก
อืม
สาธุ
จ้าปู่
เนาะ
เจ้าค่ะ
อีนางแตงโมขอกราบคารวะ องค์ปู่ท่าน
ยาว
ขอคารวะ วันนี้ยังไม่ได้เลยพ่อขอหน่อยพ่อลงไม่ถูกลงไม่ทัน ลงเพราะทำไมถึงไม่ทันใจหนึ่งและใจสอง แต่ชื่ออันหนึ่งก็เหลืออันหนึ่ง มันก็เลยทำให้รวนแล้วก็เร่ด้วย ทั้งรวนทั้งเร่โอ้เอาอีนางแตงโม
จ้า
วันนี้นะ
จ้าปู่
19นะ
จ้าปู่
แต่วันที่1 16นะ
ค่ะปู่
โอเคเนาะ
จ้า
แต่แค่นี้นะจะบอกแค่นี้คือนี่
อืม
จ้า
ไอค่ะปู่
อันนี้น้องไอซ์ขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่คือพระเขาเลขที่998เลขที่998ผู้ขากับมาให้ช่องคือเก่าอันมือนี่แล้วค่ะเริ่มมือนี่ปู่ตาเพิ่งชูมือแล้วค่ะเพิ่งชูมือค่ะเพิ่งชูมือสองนิ้วค่ะ
ค่ะ
มือนี่เขาใช้จะเป็น79ชูสองนิ้วเป็น 79กูน่ะอีนังไอ้วานั่นน่ะ
ค่ะปู่
จ้า
ครับปู่
มือนี้บอกมือปูตานะคะเด้อมือนี้มือปูตาสองนิ้วแต่ว่ามือนี้บอกแล้วนะคะ79ว่าฉันนี้ว่าเนาะ
จ้า
ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเจริญเจริญลูก โอ้แต่มันเบารู้นะอีโต
ยิ้มจ้ะปู่
อันนี้คือ
ครับปู่
เด็กชายอมยิ้มมาแล้วครับ วันนี้ขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่คือพระเขาเลขที่997เลขที่997ฮะ
อืม
เรื่องคือบอกว่าคือหมูว่ะกูคือเก่าเป็ดเพราะกูคือเก่าเก็บว่ะ แล้วก็ดวงเรื่อง
ครับปู่
ดวงคนมาบ่คือกันเรื่อง
ครับ
แต่คนผู้รอเขาบ่คือกัน
ครับ
กับคนผู้หายเนาะเนาะ
ครับปู่
พอขนาดทุกสิ่งทุกอย่าง บางเครือบางคือโชคว่าท่านเขามันกับบ่ได้เด้อลูกเด้อเพราะฉะนั้นต้องทำใจแต่สำหรับงวดนี้พ่อจะให้ติ๊บยืมอยู่นะ
ครับปู่ ครับปู่
ติ๊บถึงได้เท่าไรเนาะยืมเอามือนี่ลูกอยากยืมถามว่าที่หนึ่งจะเป็นยังยืม
หาวันที่หนึ่งเลยปู่
เนาะยืมเนาะ
ครับปู่
ยืมเอาเป็นวันที่หนึ่งดีกว่ามันค่อยจะได้เยอะเนาะ
ครับปู่
คือเท่านี้ขอรอเฉลี่ยยืมไปคือให้เสียไว้ได้ยืมเข้าคือแค่บาท2 บาท คือหาเงินอยู่ได้ แค่ประสาทคือ ว่าเบิ้งอยู่ยุงก็คาแบบโอ้ แค่คือเอาหยังเนาะยืมพอว่าอยู่ดิ
กันหิวนอนเนี่ยปู่
โอ้เข้าบ่ต้องไปกันหยังหรอกรับรถเยี่ยม
ไลฟ์ ไลฟ์เนาะห้องเอก
รับคือสบายก็คือเพราะว่า บาทสองบาทก็คือให้ห้ามืออยู่ได้แล้วยืมเอาจ้ะว่าที่หนึ่งผู้ใด
ครับปู่
ยืมจะได้ว่ายืมว่าที่หนึ่ง
แล้วแต่ปู่เปิดสิประทานโชคให้ครับ
ยืมรถได้เป็นหยังยืม
อันไหนก็ปู่
รถยืมได้เป็นหยัง
ครับปู่
คือไปแก้บักต่าง เนาะ
ครับครับปู่
ยืม
ครับ
งวดนี้ผมพ่อหาได้ว่ายืม
ได้ครับปู่
หารถยืมมาแล้วไปแก้บักตาลมาแก่โค้งมายืม
ครับปู่
หนานี่ไม่บักตาลหนายืม
ครับ
เนาะ
ครับปู่
ไปเอาน้ำขางข้างอะไรก็ยืมเด้อ
ครับปู่
นางบักตาลเอามาแก่คนผู้ใดผู้มือแก่เขาน้ำค่ะ
ครับปู่
ว่านี่นะ
ครับ
เด้อ
ครับ
ยึดโตนไหมพอว่า
ครับปู่
เอารถยืมมาเด้อ
ครับ
รถยืมปานกลางเก้ากลางไม่ปานกลางนะเหมือนมันปานกลางไหม
ครับปู่
มันบ่ห่างปานใดเดี๋ยวก็บ่ไม่ปานใดแต่ว่าแกบอกต่างได้เด้อเด้อ
ครับ
เอาไปแจกเขาเลยบ่ต้องขายเด้อ
ครับปู่
ถือว่าเรามีน้ำใจเข้าใจไหม
ครับ
เอารถคันนี้เราไปเก
ครับ
เขาเห็นดีเห็นงามเขาถือให้ตื้อตัวยืมเข้าใจบ่
ครับปู่ เข้าใจครับ
นั่นแหละเอารถกับของนั่นแหละไปเขาดีเขางาม
สาธุสาธุปู่
เฮียนค่ะปู่
เฮีย
จ้าปู่
เฮียนจึง
จ้าปู่
คือสมาธิได้หรือบ่เฮีย
รับสมาธิ
คือพวกไปนั่ง ข้างคือความบอกข้างขืน ก็จังขืนน่ะไปหนังไปคือหนัง
ไปนอนจ้ะปู่
ไปนอนแล้วก็ไปเก่าว่าลูก เธอใหญ่ชุดขาวเลย เธอ มาเบิ่งนักขายเหียนช่วยกันเด้อคือ แล้วพอถึงมือกล่องรู้ป่ะ พอถึงไปซื้อกล่องพวกก่อนให้ช่างถือเบิ่ง ว่าอีนั่นเห็นปัจจุบันดี ปัจจุบันนะเรื่อง
ครับ
ก็ปากให้นี่โกนหัวสั่น ชวนเรื่อง ปัจจุบันดีปัจจุบันชอบว่าท่านกูไปที่ชอบของกูดีกว่าว่าท่านโกนอย่างเดียวเรื่องอีนั่นขายเหียน บ่ทุกขายขันโกนแห้งๆเรื่อง
ครับปู่
โกนดังฟังชัดพร้อมเรื่อง
ครับ
19 19ว่าจะเจอโกนนะเรื่อง
ครับปู่
มันจะนายยังว่าขายเหียนโกนแห้งๆเอาอีนางขายเงินขอกราบคารวะขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมายนะอีนางขายเงินนะหึงๆแล้วก็รวยงวดจ้าก็คือพ่อเบาเลยเบาเลยเบาเลยลูกเด็กแล้วเบาเลยผู้ขายชื่อแค่ตัวเดียวนั่นแหละว่างรอดว่าสั่งโอ้ยนั่นคือเห็นฉลาดเนาะ
จ้าปู่
มันฉลาดดูดิ พ่อว่าไปแล้วหลายตัวแล้วพ่อผู้ขายชื่อหน่อยๆคือกัน พ่อเสียว่า19ก็ว่าไปโรด17ก็ว่าไปโรด90ก็ว่าไปโรด91ก็ว่าไปโรดแต่ว่าผู้ขายคือ16ว่าสั่งอ่ะแล้วไปเนาะแล้วแต่คือเฮ็ดงานเนาะเนาะเหียเนาะ
จ้าปู่สาธุจ้า ของลูกค่ะปู่คารวะจ้ะ
อีนางนาคน้อยขอกราบคารวะถามว่าอีนางนาคน้อยฝันเลยฝันเลยฝันได้ตรงไหนฝันคือพญานาคสองตรงสององค์ ฝันเห็นพญานาคเกี่ยวกัน เกี่ยวกันมือขององค์มาค่ะพญานาคจะเขียนพอหรือครับพญานาคเก่าเขียนพอมาค่ะ อีนางนาคน้อยว่าฝันเห็นพญานาคเก้าเศียรสองพระองค์เกี่ยวกันดูว่าคันเรื่อง
ครับปู่
เกี่ยวหน้าแล้วก็เกี่ยวหลังเกี่ยวทั้งหน้าแล้วก็เกี่ยวทั้งหลัง มือพญานาคเก้าเศียรของพระองค์ เกี่ยวกันดูว่าค่ะนี่แหละผู้ขับฝันแต่เขานี่แหละว่าค่ะอีนั่งหนังหอยว่าเรื่อง เกี่ยวทั้งหน้าแล้วก็เกี่ยวทั้งหลังมาเรื่อง
ครับปู่
มันเป็นยังมันคือเกี่ยวอะไรเรื่อง
เก้าหน้าเก้าหลัง
มันเป็นหยังล่ะปู่
เกี่ยวทั้งหน้าแล้วก็เกี่ยวทั้งหลังพญานาคเก้าเศียร ขององค์ มันก็ขององค์แต่ก็มันจะเกี่ยวกันได้มั้งบ่
ครับปู่
คันองค์เดียวมันจะเกี่ยวกันได้จังไงคือมันก็ต้องเกี่ยว
เกี่ยว
เกี่ยวกับเก้า
กัน
อันใดอยู่กลางล่ะปู่
เอากับพญานาคจะตัวเกี่ยวกันอยู่ ใครเนาะเอาอย่างว่าเห็นพญานาค ได้เฮ็ดได้เอาเรื่อง
ครับปู่
พญานาคเกี่ยวกันอยู่ว่าเรื่อง
ครับ
อันนี้ตัวแม่ อันนี้ตัวผู้เรื่อง
ครับปู่
เกี่ยวกันหมุนหน้าหมุนหลังหมุนหน้าหมุนหลังหมุนหน้าหมุนหลังก็คืออะไร
ครับ
เนี่ยเขาเกี่ยวกันของจักว่าเรื่อง
ครับ
เนี่ยเกี่ยวกันก็คืออะไรเรื่องเกี่ยว
พญานาคเกี่ยวกันข้างหน้า
นี่แหละเขาเกี่ยวนั่นน่ะ มันแค่เกี่ยวเรื่อง นี่แหละเกี่ยวกันก็คือ
ถ้าเป็นแปด
เกี่ยวกัน บิ๊กยุ่งใส่ยืมบิ๊กเอวเอว
เก้าเศียร ลึกแล้วยาว
มันจะทำให้เกี่ยวกันได้ ร่องเทพคนได้ยืมแล้วพญานาคขององค์เกี่ยวกัน
ครับปู่ ครับ
คือนั่งหนักเราว่าพันแต่ข้างหนึ่ง พญานาคเก่าเขียนว่ามันเจ็บหรือเก่าขอจ้ะ
พญานาคเก้าเศียรบ่ปู่
พญานาคเก่าเขียนนะลืม พญานาคพญานาคเก่าเขียนคือพ่อแม่ลูกยิง
ครับ
พญานาคมีเก้าเศียรของพระองค์เกี่ยวกันอยู่นะ
พญา
แล้วแต่ใครจะตีได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ เพราะว่านาคน้อยพูดมากไม่ได้นาคน้อยพูดได้แค่พญานาคเก้าเศียรเกี่ยวกันขององค์แค่นั้น นะเรื่องเนาะ
ครับปู่
เขาบอกตรงๆบอกว่าได้พญานาคเกี่ยวกัน มันได้แค่นั้นเนาะเนาะใช่ไหมอีนางนาคน้อยเนาะ ขอให้อีนางนาคน้อยสุขภาพแข็งแรงเตรียมเอากระต่ายมาใช้ได้เลยนะลูกเนาะ ขอใครอีกมาทางนี้ งั้นบอกคืนดูดิ
ครับปู่
มืออยู่เขาแค่ว่าความมือแรกเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือฝากมา
สวัสดีค่ะ แอดกับสวัสดีท่านที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ แอดก็สิมาสรุปคำเว้าของปู่ตาวันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ให้ท่านผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันพระเนาะค่ะ แอดสิเว้ารายวันให้ท่านผู้ชมฟังก่อนเนาะค่ะ สิได้ฟ้าวไปจิ้มไว้ค่ะ มันสิบ่ทันเวลาเนาะค่ะ ค่ะ เปิดคลิปมาค่ะ ปู่ตาเนาะค่ะ บอกว่าฟันนี่มี 32 เล่ม แต่ยามถอนออกสิเอาออก 19 เนาะค่ะ แต่ปู่ตาบอกว่าบอก 19 แต่มันสิออก 99 เนาะค่ะ สำหรับรายวันเนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่บอกว่าค่อยๆขี่รถเนาะค่ะ อย่าแปดหน้าแปดหลัง แอดก็เลยตีให้เป็น 88 เนาะค่ะ บอกพ่อยิ้มค่ะ ว่าจำไว้อย่าลืม หอปู่ตากับหอปู่ชีปะขาวเนาะค่ะ ก็คือ 998 กับ 997 แอดก็เลยตีให้เป็น 898 ก็กันไว้แน่เนาะค่ะ ค่ะ ให้คุณออนนิชาเนาะค่ะ 70 จิ้ม 70 ก็อย่าลืมจิ้ม 17 ไว้นำเนาะค่ะ ค่ะ ก็จะมีหลายโต เพราะว่ามันมีหลายรอบเนาะค่ะ ท่านผู้ชมมักรอบใดจิ้มรอบนั้นได้เลยเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แอดก็ได้ขึ้นค่ายปู่ตาเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นวันพระ ทุกคนต้องใส่ค่ายถวายปู่ตาเนาะค่ะ ค่ะ ปู่ตาก็ได้ชูนิ้วค่ะ สองนิ้ว แล้วปู่ตาก็บอกว่ามันสิออก 79 กะแอดก็เลยตีให้เป็น 79 กับ 279 เนาะค่ะ ให้เสี่ยเอกสามโตตรงๆค่ะ 13 นาฬิกา 95 นาทีเนาะค่ะ ให้ค่าบักพร้าวเสี่ยเอกเนาะค่ะ 90 ค่ะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่รองวด 1 มิถุนายน พ.ศ. 2566 เนาะค่ะ ก็อย่าลืมเนาะค่ะ แมวมาให้โชคเนาะค่ะ มาคลอดลูกอยู่หน้าหอปู่ชีปะขาวเนาะค่ะ แมวก็มีฉายาว่าแมวเก้าชีวิตเนาะค่ะ ค่ะ ออกลูกมาก็ออกหกโตค่ะท่านผู้ชม อยู่หน้าหอปู่ชีปะขาวก็คือ 998 ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองตีเบิ่งเนาะค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งว่ามันสิเป็นโตใด แล้วก็อย่าลืมเนาะค่ะ เลขคำนวณแม่ครูก็มี 6 กับมี 1 ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ให้นางก้านยาวกับเจ๊แตงโม แล้วก็นางขาเหี่ยน โตเดียวกันเน้นๆเลยค่ะท่านผู้ชม ก็คือ 16 ค่ะ ปู่ตาบอกว่าวันที่ 1 นี่ สิยืมรถพ่อยิ้มเนาะค่ะ ไปแก่บักตาลค่ะ ป้ายทะเบียนก็คือ 4106 เนาะค่ะ ตอนสุดท้ายค่ะ ปู่ตาให้ปริศนามาเนาะค่ะ บอกว่านางนาคน้อยนี่ฝันเห็นพญานาคเก้าเศียรสองพระองค์เนาะค่ะ เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังกันอยู่ว่าซั่น คันท่านใดคิดภาพบ่ออกเนาะค่ะ ก็สามารถเสิร์ชไปเบิ่งใน Google ก็ได้เนาะค่ะ ก็ลองตีเบิ่งพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามันสิเป็นโตใดค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทางช่องนำเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะ โชคดีค่ะ
ครับ เกี่ยวไปข้างหน้า แล้วก็เกี่ยวมาข้างหลังครับ พิจารณาช่วยกันครับ